ลับมาที่อพาร์ตเมนต์ที่ทั้งคู่พักด้วยกันถงถงมีอาการหนาวสั่นและอ่อนเพลีย โมชิงได้แต่เพียงบอกเธอว่าอย่าเพิ่งหลับต้องเช็ดตัวให้แห้งเสียก่อนแต่ก็ไม่ทันแล้วร่างบางพร้อยหลับไป โมชิงพยายามปลุกถงถงให้ตื่นขึ้น แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ยินอะไรแล้ว ดูท่าอาการของเธอจะไม่ดีขึ้น โมชิงจึงรีบพาเธอไปโรงพยาบาล ระหว่างเตรียมข้าวของเพื่อไปโรงพยาบาลนั้น โมชิงก็รู้สึกเย็นวูบขึ้นมา ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก เขานึกขึ้นได้ว่ารุ่นพี่ของเขาได้มอบปิ่นหยกให้ เขาบอกว่าปิ่นหยกนี้สามารถกันสิ่งไม่ดีได้ แต่ว่ามันอยู่ในลิ้นชักที่ถูกล็อกอยู่ซึ่งถงถงเป็นคนล็อกมันไว้และซ่อนกุญแจไว้อีกทีหนึ่ง กุญแจนั่นมันอยู่ไหนกันนะ ระหว่างที่เขาพูดคนเดียว จู่ๆพัดลมก็ถูกเปิดขึ้นเอง มันพัดปฏิทินที่อยู่ตรงบริเวณนั้นจนปลิวหายไป โมชิงเจอกุญแจแล้วมันถูกซ่อนอยู่ตรงหลังปฏิทินนี่เองโมชิงรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างมันช่างบังเอิญเหลือเกิน แต่ว่าไม่มีเวลาแล้วเขาต้องรีบพาร่างของถงถงไปโรงพยาบาล เขาพยายามรีบขับรถพาถงถงไปโรงพยาบาลแต่ก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น ไม่ว่าจะขับรถไปนานสักแค่ไหนเขาก็ติดอยู่ที่เดิม เขาได้จอดรถไว้ข้างทางในตอนแรกสัญญาณมือถือของเขาใช้ไม่ได้ตอนที่อยู่อพาร์ตเมนต์แต่ว่าตอนนี้มันใช้ได้แล้ว มีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามาที่มือถือของเขา นั่นคือเบอร์ของคุณยายถังที่เขาแลกไว้ตามที่คุณปู่รองของเขาบอกตอนที่อยู่ในหมู่บ้าน เขาบอกถึงปัญหาที่เขาเจอให้กับคุณยายถังฟัง เธอบอกโม่ชิงว่าสิ่งที่โม่ชิงเจอตอนนี้เขาเรียกว่ากำแพงผี ให้ลองใช้กล้องมือถือส่องดูเพื่อเจอสาเหตุ เมื่อโม่ชิงยกกล้องมือถือขึ้นเพื่อส่องหาสาเหตุก็ปรากฏคนกระดาษยืนจ้องหน้าเขาอยู่ ยายถังรู้สึกคุ้นๆกับคำว่าคนกระดาษ แต่ด้วยความที่เธอมีอายุมากแล้วทำให้เธอจำไม่ได้เธอจึงขอเวลาในการสืบค้นข้อมูลก่อน โมชิงรับทราบเขาได้เดินสำรวจร้านข้างทางไปเรื่อยๆพร้อมกับไขปริศนาสักพักไม่นานคุณยายถังก็โทรมาอีกครั้งเธอกล่าวว่าคนกระดาษที่โมชิงเจออาจจะเป็นข้ารับใช้เจ้านายที่เป็นผีก็เป็นได้ และยิ่งเห็นหลายตนแสดงว่าเจ้านายของมันต้องมีพลังแก่กล้า คุณยายถังถามโมชิงอีกว่าแถวที่โมชิงอยู่มีอะไรบ้างเพื่อจะมีของมีประโยชน์ โมชิงบอกกับคุณยายว่าที่เขาอยู่มีร้านสังฆภัณฑ์แล้วก็ร้านหอฌาปนกิจ ยายถังบอกว่าช่างพอดีเหลือเกินเพราะร้านหอฌาปนกิจนั้นเป็นร้านศิษย์พี่ของเธอ เขามีวิชาคาถาพอตัวโมชิงลองไปสำรวจดูเพื่อมีวิธีทำลายกำแพงผีนี้ ในที่สุดโมชิงก็เจอวิธีนั้นคือการสักการะโพธิสัตว์หกแขน เมื่อทำพิธีเสร็จสิ้น สิ่งชั่วร้ายก็จะไม่กล้ำกลายในระยะสิบลี้ หรือก็คือห้ากิโลเมตรนั่นเอง เมื่อโม่ชิงตระเตรียมของสักการะบูชา จุดธูปหกดอกเรียบร้อย ก็ปรากฏร่างองค์โพธิสัตว์หกแขนต่อหน้าเขา โม่ชิงคิดว่านี่คือการแสดงอิทธิฤทธิ์งั้นเหรอ ทำไมดูชั่วร้ายแปลกๆ เสียงบทสวดจากวิทยุที่วางบนหิ้งบูชาเปลี่ยนไป ฟังดูแล้วมันเสียงนี้สวดชื่อของเขาว่าเซินโม่ชิง เซินโม่ชิง โม่ชิงเริ่มรู้สึกไม่ดี ขณะที่เขากำลังจะก้าวขาออกจากร้าน ก็ปรากฏคนกระดาษขึ้น มันค่อยๆเดินเข้ามาหาเขา แล้วพุ่งใส่หน้าเขา ก่อนที่จะหายไป โม่ชิงเสียเวลากับกำแพงผีนี้มาสองชั่วโมงแล้ว ในที่สุดก็ขับออกจากบริเวณที่แห่งนี้ได้ ขณะที่เขากำลังขับออกไป ก็ปรากฏเจ้าสาวในชุดสีแดงฉาน ยืนอยู่ริมถนน